Thinking in English อันนี้มีสคริปต์นะครับ ขอดูสคริปต์ แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะไม่อายเวลาเราพูดภาษาอังกฤษ จะพยายามไม่อายนะ <laughs> Practice English สวัสดีครับ เราเก่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาแชร์วิธีที่เราจะฝึกภาษาอังกฤษกันนะครับ ตั้งแต่ Basic ไปจนถึงขั้น Advanced นะครับสี่ขั้นตอนที่เราจะฝึกต่อไปนี้ หนึ่ง Simple vocabulary ก็คือคำศัพท์ง่ายๆ คำศัพท์ศัพท์เดียวที่เราสามารถพูดได้เลย เช่น shoot flower desk หรือว่าออกนอกบ้านเห็นหมา เห็นหมา เห็นสุนัข เราก็ hey dog ประมาณนี้ ก็คือให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า hey dog นะอ่าที่สอง สองก็คือ simple sentence ก็คือประโยคง่ายๆ อย่างเช่น you are beautiful I am handsome my girlfriend she is beautiful ให้คิดคำศัพท์ง่ายๆ คำศัพท์ที่เราสามารถคิดได้แล้วก็ฝึกฝึก โดยที่เราแบบไม่ต้องคิดเป็นภาษาไทยย้ำนะครับ คือไม่ต้องคิดเป็นภาษาไทยเลย ให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้รู้สึกว่ายากไปให้เราก็จะย้อนกลับไปอันที่หนึ่งที่สองเราโอเคแล้วเราคล่องแล้วเราก็ไป step ที่สาม step ที่สามของเราก็คือ plan my day in in English ก็คือวางแผนว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง เราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ในการพูดภาษาอังกฤษนะครับ เราไม่ต้องเราจะไม่เขินในการออกสำเนียง เดี๋ยวเราพูดกันในอีกคลิปถัดๆไปนะครับ ฝึกว่าเราจะพูดเลียนเสียงสำเนียงไหน เพราะว่าที่เน้นๆหลักๆเลยก็คือจะมีสำเนียง ยู เค แล้วก็สำเนียงของ ยู เอส ที่เขาเขาใช้กันหลักๆ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังเป็นสำเนียงไทยอยู่ ซึ่งถามว่ามันโอไหมมันก็โอ แต่ถ้าให้เราไปสื่อสารกับต่างชาติจริงๆ ถ้า accent เราไม่เคลียร์ มันก็ชาวต่างชาติคนเขาคนที่พูดภาษาอังกฤษกับเราที่เป็นชาวต่างชาติเขาก็อาจจะไม่เคลียร์ เหมือนประสบการณ์ที่เราทำงานเนาะเราทำงานกับชาวต่างชาติ เราก็พยายามพูดเป็นสำเนียงอังกฤษ สำเนียงอังกฤษให้มากที่สุด แต่บางครั้งมันก็ยังแบบลิ้นมันยังแข็งอยู่ เราก็ยังต้องฝึกต่อไป ฝึกให้มันเคลียร์ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ think in conversation ก็ภาษาอังกฤษตอนนี้เราเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเมื่อเมื่อก่อนจริงๆเราก็คิดเป็นภาษาไทยก่อนเวลาเราพูดประโยคประโยคนึงเราถึงจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ แต่เดี๋ยวนี้เรา ก็เนื่องจากไปทำงานกับชาวต่างชาติเนาะมันก็เลยอาจจะติดติดติดมาอาจจะเป็นเพราะเราฝึกด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดเป็นภาษาไทยก่อนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่เราคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเลย